โอ้ย Waffle น่าทานมากเลยอ่ะเลยต้องรีบมานะคะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านเลยดีกว่านะคะ คุณแอมและคุณบีจากร้าน HASHME ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดี
ับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
บ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ี
คือปกติ
แอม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 คนไหน
คุณ
แอ
แอม
แอมคุณบี
มค่ะพี่บีค่ะ
บีโอเค
คือปกติเนี่ย Waffle เนี่ยเขาจะทำเป็นขนมหวานใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ร้านเนี่ยเอามาดัดแปลงทำเป็นของคาวด้วย ยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วมันเริ่มมาจากที่พวกเราชอบทานกันมาค่ะ แล้วก็เลยแบบว่าสร้างโปรเจกต์มาอยากทำร้านอาหารที่แบบว่ามีเมนูที่คนยังไม่เคยทำมาก่อน
อือหือ อือ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากเอาแบบว่าคนหลายคนเขาจะเอาแบบว่าพวกแบบเอ่อ
หือ
toast พวกเครปอะไรอย่างเงี้ยเอามาทำของคาวกันแล้วเราเลยแบบว่าเออยังไม่มีคนทำ Waffle เนาะก็เลยเอา
อืม
Waffle มาทำกับของคาวบ้างขั้นแรกเราก็เลยคิดเลยค่ะว่าเมนูอันไหนที่แบบว่าลูกค้าแบบสั่งเยอะเข้าถึงง่ายก็คือคาโบ
อืม
อืม
นาร่าก็เลยเอามาผสมกันเลยเป็น Waffle คาโบนาร่า
คาโบนาร่าปกติเราจะกินกับสปาเกตตี้หรือว่าเส้นพาสต้าอื่นๆแต่คราวนี้มากับ
ใช่
Waffle ไม่เคยชิม
ครับ
ครั้งแรกที่คุณทำเนี่ยมันมันรสชาติแปลกๆป่ะครั้งแรกหรือครั้งแรกครั้งแรก
ไม่แปลก แล้วคือมันเข้ากันมาก แล้วคือเราอยากสิ่งแรกที่ HASHME อยากมีเคยอยากมีเมนูที่ไม่มีในเมืองไทยมาก่อนค่ะ
ครับ ครับ
อืม
ใช่
เออ
แปลกเนอะ
แต่ว่าเป็นเป็นความกล้าเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเนี่ยอยากมีร้าน
ครับ
Waffle
อ่า
แต่ไม่มีใครมีไอเดียใหม่ตอนนั้นก่อนที่จะเปิดร้านเนี่ยมีความลังเลไหมว่าจะ work ไม่ work work ไม่ work
คือตอนแรกเราค่อนข้างเครียดมากเราเลยทำ อาร์ แอนด์ ดี กับตัวแค่แป้ง Waffle เนี่ยค่ะเรา
คือทำวิจัย
วิจัยเลยเราทำกันแบบว่าน้ำหนักขึ้นกันทุกคนเลยอะหกเจ็ด
ครับ
ค่ะ
เอา
โลใช้เวลาเดือน
อ้าวงั้น
ทำเองชิมเอง
เดี๋ยวถ้าขึ้นแล้วก็มาลดกับโครงการของเราได้นะคะ
ได
แต่แต่แต่ที่นี้ตอนนี้จุดแรกที่เราคิดว่าเอ้ยจะทำเลยจะเปิดร้านเลยเนี่ยตอนนั้นเราตัดสินใจว่ายังไง
้ ก็คิดว่าแบบเฮ้ยไหนๆแบบว่าทำกันมาแล้วเราแบบอยากแชร์อะคือขนาดพวกเราแบบคือเรามีกันแปดคนในทีม
เออ
อาร์ แอนด์ ดี
ครับ
ค่ะ
เราคิดว่าเฮ้ยพวกเรายังชอบเลยก็เลยแบบว่าอยากแชร์บ้างแบบอยากให้ทุกคนได้ลิ้มรสอะไรตรงนี้บ้างเพราะมันไม่เคยมีจริงๆอะไร
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะคิดว่าคนอื่นจะชอบ
จนกระทั่งวันนี้กลายเป็นร้าน Waffle
ใช่
ที่โปรดิวเซอร์เราคุณอบอกผมกระซิบเมื่อเช้านี้พี่ถ้าจะบอกว่าร้านไหนอร่อยสุดในประเทศไทยตอนนี้คือร้านนี้
จริง
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าร้านนี้แล้วเขาบอกมีเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูเมนูแนะนำ
ร้านนี้ร้านนี้
ครับ
ก็คือ Waffle Volcano ใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันฮอตเหลือเกินอันนี้ มันมีอะไรอะไรยังไงบ้างคะพี่
คือที่จริงแล้วว่าส่วนใหญ่ต้องพูดเลยว่าคนอ่ะชอบสั่ง Waffle Tower แต่คน
ครับ
ค่ะ
ไหนมาคนเดียวมาสองคนมาเดทอยากลดน้ำหนัก ก็ต้องแบบชิ้นเดียวละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นชิ้นเดียวเหรอครับ
แล้ว ใช่ค่ะเป็นแบบกลมอันเดียว
ชิ้นเดีย ว
อ๋ออ๋อหั่นเป็นหลายซี่เนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างคะ มีแน่นอนหนูมองแล้ว หนูว่ามันมีไอศครีมไมโล
อ่า
สุขค่ะใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ แล้วก็มี Waffle มีวิปครีม แล้วก็มีอะไรอีกคะในนั้น
ก็ที่เราเป็นเมนูหลักเป็นเมนู
ค่ะ
Waffle Volcano เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
นูเทลล่าไมโลโอวัลตินมันเป็นอะไรที่แบบเราคุ้นเคยมาตั้งแต่เด็กๆ แบบทุกคนคือไม่มีใครที่จะไม่ชอบ
นะ
เราก็เลยแบบชอบทุกคนก็เลยจะชอบเมนูนี้มากค่ะ
สามารถ สสามารถตั้งเป็นชั้นๆได้ถูกไหม
ได้ค่ะ
ถ้าที่ผมเข้าใจก็คือเราเพิ่มชั้นละร้อยถ้ากี่บาท
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยสิบกี่ชั้นก็ได้แล้วแต่คุณ
ใช่ สูงสุดทำมาแล้ว สิบสาม ชั้น
สิบสามชั้นคุณผู้ช่ม
ใช
ว้าว
โอ้ยเนี่ย
สิบสามชั้น
ใช่
แล้วมันไม่หล่นเหรอฮะ
เวลาทานจะแบ่งจะแบ่งทานเป็นชั้นๆชั้นๆ
มีคนแทนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อืม
จัดใส่จานนะคะ
อืม
อ
แต่ว่าเห็นมีมีเป็นการแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
แล้วแล้วนี้ มีอีก
ใช่ค่ะ
โหที่แข่งแข่งยังไงอะคะ
โอ้จริงอ่ะ
คืออันนี้ลูกค้าค่ะเขาอยากให้สร้างอีเวนต์ขึ้นมาเป็นอีเวนต์ที่แบบว่าทุกคนจะร่วมสนุกสนานกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยเออให้ทุกคนประกอบ Waffle Tower ละกัน
อือ
ค่ะ
แค่นั้นเองก็โดยที่เขาแบ่งกันเป็นสามทีมทีมละหกคนมีเวลาให้
หือ อืม
หนึ่งนาทีเหมือนกันค่ะ
ครับ
นี่
ซึ่ง
เออยังไงคะยังไงต่อคะ
ค่ะตอนนั้นเขาทำได้แค่สิบเอ็ดชั้น
กับ
นี่ไงนี่ไง
สิบเอ็ดชั้น
ใช่
แบบนี้แบบนี้
นี่ไงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเรามาแข่งกันเองบ้างไหมอะ
อุ้ยดูสิดูสิ อุ้ย
เราสองเราเราสี่คนมาแบ่งทีมแล้วแข่งกันดีกว่าแต่ว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวแนะนำเมนูให้จบแล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันเนาะ
อ่าได้
นะ
ไม่แล้ว
ได้ได้
อ่ะต่อไปนี่เมนู
พอเราแข่ง เราก็ชิมกันแล้วค่อยไปวิ่งเอาไหมล่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเราจะชิมหรือเปล่า
อ่ะเมนูต่อไปนี่คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็น Waffle เบอร์รี่ค่ะ
เบอร์รี่ค่ะ
ครับ
Waffle เบอรี่โอเค
Waffle เบอร์รี่ก็จะมีพวกเบอร์รี
นี่บัตเตอร์สกอต
่
อันนี้เป็น
ไม่ใช่ค่ะ คาราเมลคาราเมล
คาราเมล
อะไรน้อง
เกือบแล้วนิดนึง
น้องคะบวชนานน้องลืมไปหมด
ผิดนิดผิดหน่อยไม่
บัต
แล้ว
เป็นไรค่ะ
เตอร์สกอตเนี่ยเป็นศัพท์โบราณมากเลย
น้องคะน้องต้องเอาสติกลับมานะ
คาราเมล
คาราเมล
คะโอเค
เขาเลิกใช้แล้วใช่ไหมบัตเตอร์สกอต
สุดท้ายสุดท้าย น่าจะไม่ค่อยมี
อ่ะ
น่าจะน้อย
คาราเมลและอันนี้ล่ะครับ
หัว
อันนี้
อันนี้อันนี้เพิ่งทำ
อันนี้พี่
อ๋อ
ทำ
ที่นี่โดยเฉพาะ
เขาเพิ่ง create ให้
อันนี้ทำสำหรับที่นี่โดยเฉพาะ
อ๋อ
สำหรับรายการเราซึ่งนูเทลล่ากิบชิมแล้ว
ค่ะ
ว้ายจิ๊บ
อร่อย
อืม นี่คุณเดินไปจ้วงง่ายๆเลยนะเฮ้ย
ไม่ง่าย
มาแข่งกันดีกว่าอยาก
เรา move เรา move
แข่งค่ะแข่งพี่บีพี่แอมมา
เรา move ย้ายไปโต๊ะนี้กันหน่อยดีกว่านะฮะ มา
คุณจะอยู่กับใครได้นอกจากกับผม
แจ็คอยู่กับกิฟ
นี่นะ
อ่ามา
คุณบีคุณแอม
ให้พี่บีพี่แอม
แนะนำไหมว่าต้องทำยังไงบ้างมีคำแนะนำไหมครับมีคำแนะนำไหมครับต้องทำยังไงบ้างครับ
แนะนำนะคะ ต้องต้องหา Waffle ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดค่ะเอาไว้เป็น base
มันเป็น base
ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วคือกติกาก็คือว่าทุกๆชั้นของ Waffle ค่ะจะต้องมีไอติมสอดตรงกลาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกๆ
อ่า
แล้ว
ชั้นมีไอติมสอดตรงกลางโอเค
ใช่ค่ะ
จะตกแต่งยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยแล้วแต่เรา
โอเคงั้นเรามีเวลาให้หกสิบวินาทีนะคะที่เราจะสร้าง
หกสิบวิไหมครับ
Waffle Tower กัน
ไอติม
ถามว่าคนที่ชนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสองคนคนชนะได้อะไร
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เพื่อนหนูตักไอติมไม่เป็น
คนชนะได้อะไรคนชนะได้อะไร
ไม่ได้อะไรอ่ะก็ได้กินไง
อ่างั้นเราเน้นสวยงาม
ทีมงานเราถือถือช้อนรอรอดูอยู่แล้ว
งั้นเราเน้นสวยงาม นะครับ
สวยงามและและและความสูงเนาะ
สูง
อ่า
สวยและสูงด้วยงั้นเดี๋ยวให้คุณแอมกับคุณบีเป็นผู้ตัดสินนะคะ
ได้
ครับ
เราทั้งสองทีมพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
จับเวลาครับ
เอาเริ่มแล้วเหรอเอา
อันไหนอันไหนใหญ่สุด
แจ็คเร็วเอามา
โอเค ตั้งไป
ตักมา
ไอติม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  รสอะไรก็ได้ตัดจัดมาเลย
ตักมา
เราเน้นเราเน้นสวยงามธัญญาเพราะเราจะเน้นบริโภค แล้วยังไงต่อครับพอพอใส่พอใส่ไอศครีมเสร็จปั๊บแป๊บนึงนะ
ไม่เป็น
ใส่สักประมาณสามชิ้นค่ะ
ธัญญา ทำไมธัญญา ธัญญาทำยังไง
เอาช้อนเอาช้อนแงะไหมคะเอา
มามา
อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับ
ช้อนแงะ ได้ได้ได้
แล้วยังไงต่อครับแนะนำไหมครับ
ประมาณสามชิ้นค่ะประมาณสามชิ้นมันจะได้แบบว่ามั่นคงนิดนึง
สามชิ้นสามลูกสามลูก อ่า ปึ๊บอ่า
ช้อนค่ะช้อนช้อน
ต้องใช้ช้อนแงะนะครับ
ฮะ
เดี๋ยว
ออกแล้วครับอ่า
อ่ะนี่นี่เราใส่ไอติมใส่ไอติมไอ้นี่ไมโลผมชอบ
แล้วก็เบส
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ Waffle
ชิ้นหนึ่ง
Waffle
ผมว่าหกสิบวิไม่พอนะ
แจ็คอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งชิม
อันนี้อาจจะแบนเกินไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
วิไม่น่าจะพอ
เอาไอติม
มันจะได้ไม่ไม่รู้อ๋อโอเค
เอาไม่
ได้ค่ะยังไงต่ออีกดีคะ
วานิลาไหมคะต่อไป
วานิลาวานิลามา
แล้วยังไงต่อครับ
เอาก็เอาวางแปะอีกชั้นค่ะ
ไปไหมใส่
อันนี้ต้องไว้ข้างบน
อันนี้
ชั้นนี่อย่างนี้ป่ะครับ
เอ้ยไม่เอา
ค่ะแปะลงไปเลย
นี่ชั้นสอง
ใช่
เร็วเร็วเร็ว
ตกแต่งอะตกแต่งอะสตรอเบอรี่โปะอะสวยสวย
นี่ เราเน้นความสวยงามธัญญาธัญญาเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
สวยสวยๆไหม
หมดเวลาครับ
วิปครีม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 
อ่า
วิปครีมอยู่นู่น
โอเค
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยอ้าวอืม เดี๋ยวนะ
หมดเวลาหมดเวลา
อ่า
โอเค
เราเน้นความสวยงาม
ทีมงานเรารอได้
เฮ้ยไม่สูงงั้นนะ
เอา
คือ
เราเก่งไง
โอ้
เน่อ๋อแต่ว่าจริงๆถ้ามีเวลามันจะทำได้อร่อยแล้วก็สวยกว่า
สุดยอด
นี่คุณผู้ชม
นี้
ไม่
เช้าวันนี้เรามี voucher มาแจกคุณผู้ชมนะครับจากร้าน HASHME เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนที่เห็นรายการเราในเช้านี้น้ำลายไหลแน่นอน
นี่นะครับ ใช่แล้วพี่
นะครับร้านอยู่ไหนนะครับ
อยู่ที่ทองหล่อเก้าค่ะหรือว่าสุขุมวิทห้าสิบสามก็ได้เข้ามาทางได้ทั้งสองทางเลย
นะครับอยู่อาคารเก้า
เก้าห้าสาม Community Art Mall ค่ะ
ค่ะ
ซอยทองหล่อสุขุมวิทห้าสิบสาม
ใช่ทองหล่อ
ใช่ค่ะ
ทองหล่อซอยเก้านะครับ
เก้าอยู่ชั้นสี่ค่ะ
gift voucher ที่เราจะแจกเช้าวันนี้มูลค่าห้าร้อยบาทคุณผู้ชม้นะครับ
โอ เปรมเลยคุณ
ถามว่าร้าน HASHME เนี่ยเคยแข่งขันนะการสร้างเมนูอะไร
ซึ่งเราก็สร้างกันไปแล้วนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเมนูอะไรนะคะพิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งมาที่สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะให้ให้ให้ฝั่งไหนชนะดีคะ
อ่า
มันต้องมันดูก็ไม่
ผมคิดว่า
มันดูไม่ยากนะพี่ย่า
ถือสิถือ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 
ให้ผมตัดสินนะฝั่งพี่ชนะฝั่งเรามันเละอะ
อะไรนะ
ไม่เละ
ฝั่ง ฝั่งเราอะต้องชนะ
ไอ้กิ๊บมันวางไปเรื่อยอะ
ของเราเนี่ยเป็น Waffle พอเพียง
ของเราเป็น Waffle
กินได้หมดอันนี้กินหมดไหม
แล้วมันวางเนี่ยมันวางสวยไหมเนี่ย
อ้าว แอรี่แอรี่แชทอยู่รายการเราเราจะกลัวอะไรทำไมจะกินไม่หมด
อ๋อ เราให้คุณแอร์กินหมดมั้ย
อ่ะพี่ตัดสินครับใครชนะ
เออ
ขอให้ตรงนี้แล้วกัน
ขอขออันนี้
เพราะมันคือ Waffle Tower
โอเค โอเค งั้นย้ำกันอีกทีนะคะ ร้าน HASHME เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึง ห้า ทุ่มนะคะ Facebook HASHME Instagram at HASHME Official นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณแอมคุณบีนะคะ
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
อ้าว
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออกดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
กด
ไม่เอาไม่เอา
ปิดกดกด
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดค่ะกด
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด